และเราว่ากันต่อไป มาดูเรื่องนี้ อันนี้เป็นอุบัติเหตุที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นจริงๆตั้งแต่เมื่อเย็นวันที่
ค่ะ
7 มิถุนายนแล้ว สุนัขพิตบูลผสมไทยหลังอาน อายุ2 ขวบ กระโดดกัดเด็กหญิงวัย5 ขวบที่หน้าบ้านหลังหนึ่งที่บ้านผืออุดรธานี แล้วน้องถูกสุนัขกัดจนเป็นแผลเหวอะหวะโดยเฉพาะที่ศีรษะ อาการล่าสุดแจ้งก่อนว่าดีขึ้นแล้ว แต่ต้องรักษาตัวต่อในโรงพยาบาลบ้านผือเพราะกลัวแผลจะติดเชื้อเพราะแผลมันใหญ่มาก
ลึกถึงกระโหลกศีรษะเลยค่ะแล้วก็ใกล้กับดวงตาด้านซ้ายของน้องนะคะ
ยายของเด็ก ยายสมฤทธิ์เมื่อวานนี้บอกกับเรานะครับว่าปกติบริเวณลานหน้าบ้านเนี่ยเป็นเครือญาติกันหมด วันเกิดเหตุช่วงเย็นรับหลานสายกลับจากโรงเรียนแล้วก็ให้หลานสาวมาเล่นกับเด็กรุ่นราวคราวเดียวกันลูกพี่ลูกน้องบริเวณลานหน้าบ้านหลังกินข้าวและถึงจะแยกย้ายกลับ วันเกิดเหตุ เด็กๆติดไข้กันหมดก็เลยไม่ได้มาไม่ได้ไปโรงเรียนมาเล่นกันตั้งแต่บ่ายเลย
แล้วมีญาติอีกคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของหมาค่ะเขาอุ้มหลานชายอายุ2 ขวบมาเล่นด้วยแล้วก็หมา
โดยมีหมาของเขาเดินตามมา
ใช่ค่ะ
จังหวะนั้น
หมากระโดดกัดหัวเด็กหญิง5 ขวบคือน้องแพรวาญาติที่อุ้มหลาน2 ขวบอยู่อะค่ะก็ต้องรีบวางหลานตัวเองลงกับพื้นแล้วก็วิ่งไปกอดน้องแพรวาเอาไว้เพื่อไม่ให้หมามันเข้าไปกัดซ้ำญาติคนอื่นที่เห็นเหตุการณ์ก็วิ่งวุ่นช่วยกันไล่หมาให้ออกห่างจากตัวเด็ก
ก่อนจะโทรแจ้งกู้ชีพเพราะตอนนั้นแผลใหญ่มากแล้วผมเห็นภาพแล้วก็น่ากลัวจริงๆเลือดไหลเต็มเสื้อ หมาตัวนี้เป็นหมาของญาติเข้าออกบ้านน้องปกติก็ไม่เคยเห็นเป็นอะไรหรือไม่เคยเห็นจะทำร้ายใครนะ
เด็กก็เล่น เล่นอยู่นำเดิ่นนี่แหละจ้ะแล้วเพิ่นก็อุ้มลูกเพิ่นมาแล้ว หมามันก็เลยมานำก็มากัดเลย ตกใจจ้ะบ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังก็แล่นไปแล่นมานี่เลยเพราะว่าจักสิไปโทรหารถจักสิไปเอาแผลหลานจังซี่นะก็ตกใจทั้งหลานน้อยก็จูงแขนนี่นะ จ้ะจักสิเอาไผก่อนนี่นะ
เมื่อวานนี้นักข่าวคุยกับเจ้าของหมาชื่อคุณกิ่งศักดิ์ บอกนะครับ หมาที่กัดเนี่ยเป็นหมาเพศผู้อายุ2 ขวบชื่อเจ้าถัง ตอนนี้ต้องเอาโซ่เหล็กล่ามเอาไว้กับเสาโรงรถ ตอนมันเห็นนักข่าวเราก็ดูเห่าขู่ปกติแต่สักพัก ก็คุ้นชินก็ไม่เห่า นอนซึมๆอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น คุณกิ่งศักดิ์บอก ซื้อมาเลี้ยงตั้งแต่อายุเดือนเดียวจากโคตรในหมู่บ้านแม้จะเป็นหมาพิษบูแต่มันผสมมาหมายถึงแม่มันเป็นหมาพิษบู
พ่อมันเป็นหมาบ้านทั่วไปอะค่ะ
แล้วมันไม่เคยกัด ขณะคนมาส่งของก็ยังไปกระโดดเล่นกับเขาไม่เคยดุร้ายถึงขนาดไปกัดคน วันเกิดเหตุแม่ของคุณกิ่งศักดิ์เนี่ยอุ้มลูกชาย2 ขวบไปเล่นกับเพื่อนบ้านญาติ
ก็คือบ้านที่เกิดเหตุนั่นแหละค่ะ
เจ้าถังเนี่ยมันเดินตามไปมันคงจะหวงน้อง
มันก็เลยกัดน้องแพรวาที่เล่นอยู่ที่เดิมตรงนั้นนะคะ
มันดุร้ายบ่หมาตัวนี้
บ่ครับมันมักโดดกอดคน มันเห็นเด็กน้อยสิเข้ามากอดกันมันก็ ผมมามันหวงเด็กน้อยหั่นล่ะครับมันก็เลย ไปกัดน้องผู้หญิง
ปกติมันเป็นจั่งซี้บ่
บ่ครับ มันยังบ่ทันเคยกัดคน
นี่ คือปกติมันไม่มีอะไรแต่ก็ไม่ได้แปลว่าวันหนึ่งมันจะไม่เกิดอะไร
ค่ะ
อ่ะ แต่ก็จะไม่ได้ยกให้ใครนะเพราะเจ้าตัวเจ้าของคุณกิ่งศักดิ์บอกเดี๋ยวยกให้เขาถ้าไปกัดใครก็จะบาปอีก
ใช่ เดี๋ยวมันไปสร้างปัญหาอีกก็จะล่ามมันเอาไว้แบบนี้ไปก่อนนะคะ
แต่อาการน้องตอนนี้เป็นยังไงหมอเย็บแผลห่างๆเอาไว้นะ
เพราะว่ากังวลเรื่องการติดเชื้อ ดังนั้นต้องเย็บห่างๆเพื่อให้เลือดกับหนองไหลออกมาก่อน
อ่ะ เครียดแบบนี้ผมนำเสนอก็เพื่อจะเตือน บางทีมันก็ อาจจะเกิดอะไรที่เราคาดไม่ถึง จริงๆก็ไม่ได้เคยกัดแต่ถึงเวลาวันหนึ่งมันอาจจะกัดแต่เดี๋ยวจะเครียดท่านผู้ชม